ให้โอกาสกูน้อยแป๊บนึงดิให้โอกาสกูน้อย โอกาสได้ตั้งหลักน้อย
<chuckles> ให้โอกาสกูตั้งหลักน้อย พากูลองไป
มามาพี่มามา โอ้บักฮานี่จะมาตาย
พระเอกมาจนได้
เรียบครับเก็บเรียบครับจังหวะนี้ อุ้ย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 ทำทำอะไรน่ะทำอะไรน่ะ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เอ้า
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ขโยงโอ้โหนี่แหละที่ต้องการ ขอบคุณที่ช่วยรับใช้ชาติ หมอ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 
อ้าวเหี้ยอ้าวเหี้ย
อ้าว <laughs> ตีลังกาเฉยเมื่อกี้เห็นนะ
เออ
ยิงมันหมอยิงมันหมอ นี่
เออเอือ <chuckles>
ไอ้เหี้ย
กระจอกจังวะ
เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มามาหมอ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  อ้าว อ้าว เจ็บระวังมาตายเอือเรียบร้อย เอาไอ้หมอนี่ก็วิ่งมาตายอีกโอ้